ค่ะในกรณีนี้เราก็จะกล่าวได้ว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ซึ่งเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะตอนนี้เราจะใช้คำว่าลิมิตแล้วนะคะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะหรือ อาจจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ ลิมิตของ ฟังก์ชัน f(x) ซึ่งในที่นี้ f(x ของเราคือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราใส่ฟังก์ชันลงไปเลยลิมิตของ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งเท่ากับหนึ่ง นะคะ ต่อไป เราจะไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สองบอกว่าจงหาค่าของ f(x เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวกห้าเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้สอง เราจะพิจารณาในลักษณะเดียวกันกับที่เราทำในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะก็คือเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเราลองวาดเส้นจำนวนมา ดูพิจารณาดูว่า จำนวนใดบ้างที่เข้าใกล้เลขสองของเรานะคะลองพิจารณาง่ายๆจากจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะจำนวนเต็มที่เข้าใกล้สองทางซ้าย ใกล้ที่สุดก็คือเลขหนึ่งนะคะและที่ใกล้ที่สุดนะคะแต่ใกล้ทางขวาก็คือเลขอะไรคะเลขสามนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่จำนวนเต็มที่เข้าใกล้นะคะบนเส้นจำนวนเรายังมีจำนวนอีกหลายจำนวนเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ใกล้สองมากยิ่งขึ้นเราขยับมาบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ค่า x ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถ้าเข้าไปอีกก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้าเราเลื่อนเข้าไปอีกก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้า ยังมีอีกหลายจำนวนนะคะที่เข้าใกล้สองทางด้านซ้ายนะคะแต่ครูจะยกตัวอย่างในที่นี้สามจำนวนก็คือ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้าเก้า และ หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้า นะคะซึ่งเป็นจำนวนที่เข้าใกล้สองทางด้านซ้าย ส่วนจำนวนที่เข้าใกล้สองทางด้านขวานะคะเมื่อกี้เราบอกว่าจำนวนเต็มที่เข้าใกล้คือสามแต่จริงๆแล้วยังมีอีกหลายจำนวนนะคะถ้าเราขยับเข้ามาใกล้ๆตรงนี้จะเป็นอะไรคะประมาณ สองจุดหนึ่ง นะคะยิ่งขยับเข้ามาใกล้อีกตรงนี้ก็จะประมาณ สองจุดศูนย์หนึ่ง ถ้าใกล้มาอีกนิดนึงก็จะเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้ครูขอกำหนดจำนวนที่เข้าใกล้สองทางด้านขวาสามจำนวนก็คือ สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองจุดศูนย์หนึ่ง และ สองจุดหนึ่ง นะคะเมื่อเรากำหนดค่า x ที่เข้าใกล้สองทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำค่า x ทั้งหลายเนี่ยนะคะไปแทนค่าลงในฟังก์ชัน f(x เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวกห้านะคะเพื่อที่จะหาค่า f(x ในเมื่อ x มีค่าต่างๆนะคะ เริ่มจากตัวแรก x ของเราเป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะ เราจะหาค่า fx เราก็ต้องเอา หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เนี่ยไปแทนลงในฟังก์ชันนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อ x เท่ากับ หนึ่งจุดเก้า fx จะเป็นเท่าไหร่คะ fx ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า ยกกำลังสอง ลบ สี่ คูณ หนึ่งจุดเก้า บวก ห้า ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดเลขเองได้นะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ว่า ตรงนี้ครูอาจจะคิดเลขเร็วนิดนึง เพราะคิดว่าทุกคนคงคิดเลขเป็นแล้ว เมื่อเราแทน x เป็น หนึ่งจุดเก้า คำนวณออกมาได้แล้วจะได้ fx เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ เราก็บันทึกผลลงไปในตาราง เมื่อ x เป็น หนึ่งจุดเก้า fx เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ลองแทนค่าอีกสักตัวหนึ่ง นะคะ ตัวที่สอง เมื่อ x เป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้า x เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเก้า อยากจะหา fx ก็ต้องเอา หนึ่งจุดเก้าเก้า ลงไปแทนในฟังก์ชันของเรา ถูกไหมคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเก้า ยกกำลังสอง ลบด้วย สี่ คูณ หนึ่งจุดเก้าเก้า แล้วก็บวก ห้า นะคะ คิดเลขออกมาแล้วจะได้ fx เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เราก็บันทึกผลที่ได้ลงไปในตาราง เมื่อ x เป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า fx เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทำอย่างนี้ในทำนองเดียวกันนะคะ ตรงนี้ครูขอไปเร็วสักนิดนึง ก็คือเมื่อเราแทน x เป็น หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้า นะคะ แทนลงไปในฟังก์ชันนี้นะคะ จะได้ fx เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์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 หนึ่ง นะคะ ทำเหมือนเดิม เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวาก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวแรกเราแทน x เป็น สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ แทนโดยใช้วิธีเดียวกันนะคะ นำค่า x ตัวนี้ไปแทนลงใน ฟังก์ชัน นะคะ เมื่อ x เป็น สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะได้ fx เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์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 หนึ่ง ตัวต่อไปเมื่อ x เป็น สองจุดศูนย์หนึ่ง fx จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ เมื่อ x เท่ากับ สองจุดหนึ่ง แทนค่าแล้วจะได้ fx เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ คราวนี้เราจะมาดูว่า เอฟ เอ็กซ์ ของเราที่คำนวณมาได้เนี่ยมันเข้าใกล้อะไรนะคะดูฝั่งซ้ายก่อนนะคะนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ เอฟ เอ็กซ์ เข้าใกล้อะไรเห็นไหมคะ เริ่มจาก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ค่อยๆลดไปเรื่อยๆจนเข้าใกล้หนึ่งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อ x เข้าใกล้สองทางด้านซ้าย เอฟ เอ็กซ์ เข้าใกล้หนึ่ง นะคะดูทางขวาบ้างเราจะเริ่มจากด้านขวาสุดเลย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้ หนึ่งจุดศูนย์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 หนึ่ง นะคะซึ่งก็จะมีค่าเข้าใกล้อะไรเหมือนกันเลยคะเข้าใกล้หนึ่งเหมือนกันดังนั้นเมื่อ x เข้าใกล้สองทางด้านขวา เอฟ เอ็กซ์ เข้าใกล้หนึ่งเหมือนกันนะคะตรงนี้จะเห็นว่า เอฟ เอ็กซ์ เข้าใกล้หนึ่งทั้งทางซ้ายและทางขวา เราพิจารณาโดยการแทนค่าไปแล้วนะคะเรายังสามารถพิจารณาโดยการเขียนกราฟของฟังก์ชันได้อีกวิธีหนึ่งนะคะเราลองมาดูว่าถ้าเขียนกราฟของฟังก์ชันแล้ว เอฟ เอ็กซ์ จะเข้าใกล้หนึ่งเหมือนกันไหมนะคะ คราวนี้ ฟังก์ชันเดิม เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้านะคะ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันกำลังสองเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเชื่อมโยงความรู้เรื่องนี้กับความรู้ที่ตัวเองมีอยู่เกี่ยวกับฟังก์ชันกำลังสองนะคะฟังก์ชันกำลังสองเป็นฟังก์ชันของ เป็นฟังก์ชันที่กราฟเป็นรูปอะไรจำได้ไหมคะ ฟังก์ชันกำลังสองเป็นฟังก์ชันที่กราฟเป็นรูปพาราโบลานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากวาดกราฟของสมการนี้ให้ง่ายขึ้นเราจะต้องจัดสมการนี้ให้อยู่ในรูปทั่วไปของพาราโบลาก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันจัดรูปสมการนะคะเริ่มจาก เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ หรือ y นั่นเองตรงนี้ครูขอใช้ y แล้วกันนะคะ y เท่ากับ x กำลังสอง ลบ สี่ x บวกห้า การจัดให้อยู่ในรูปพาราโบลาก็คือการจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ที่ตัวแปร x นะคะเพราะฉะนั้น เราจะทำ ตรงนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะวิธีการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็คือบวกเข้าและลบออกด้วยสัมประสิทธิ์ ที่อยู่หน้า x หารสองแล้วนำไปยกกำลังสองนะคะนั่นก็คือ x กำลังสองลบ สี่ x บวกด้วย ลบสี่ตัวนี้แหละหารสองแล้วยกกำลังสองนะคะ เมื่อเราบวกเข้าแล้วเราก็ต้องลบออกค่ะเพื่อให้สมการนี้มีค่าเท่าเดิมนะคะลบออกด้วยตัวเดิมก็คือลบด้วยลบสี่ หารสองทั้งหมดกำลังสอง นะคะเสร็จแล้วบวกด้วยอะไรคะบวกด้วยห้า นะคะ จัดรูปให้สวยงามก็จะได้เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวกด้วยตรงนี้ลบสี่หารสองได้ลบสองลบสองกำลังสองก็คือสี่ นะคะ ข้างนอกวงเล็บค่าในวงเล็บตรงนี้ก็ต้องได้อะไรเหมือนกันคะได้สี่เหมือนกัน ลบสี่แล้วก็บวก ห้า นะคะ ใกล้จะได้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์แล้วสังเกตสี่ตัวนี้นะคะสี่ตัวนี้ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปกำลังสองมันก็คือสองกำลังสองนั่นเองเพราะฉะนั้นจัดใหม่อีกครั้ง x กำลังสองลบ สี่ x บวกสองกำลังสอง ลบสี่บวกห้าตัวนี้ได้อะไรคะบวกหนึ่ง นะคะ สุดท้ายเราก็จะได้ว่า x กำลังสองลบ สี่ x บวกสองตัวนี้ปรับให้อยู่ในรูป x ลบสองทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะนี่คือรูปของกำลังสองสมบูรณ์แล้วบวกด้วยหนึ่ง นะคะ ได้แล้ว สมการพาราโบลาของเราที่อยู่ในรูปทั่วไปก็คือ y เท่ากับ x ลบสองกำลังสองบวกหนึ่งนะคะเพื่อให้เห็นจุดยอดของพาราโบลาชัดเจนเดี๋ยวเราย้ายหนึ่งไปทางซ้ายนะคะก็จะได้ y ลบหนึ่งเท่ากับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองนะคะเมื่อเขียนอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าพาราโบลานี้เป็นพาราโบลาที่อยู่ตามแนวแกน y นะคะค่าตรงนี้สัมประสิทธิ์เป็นบวกเพราะฉะนั้นเป็นพาราโบลาหงายและจุดยอดจะอยู่ที่จุดสอง หนึ่ง นะคะเรามาวาดรูปพาราโบลาของเรากันจุดยอดอยู่ที่จุดสอง หนึ่ง x สอง y หนึ่ง ครูขอเขียนสเกลก่อนนะคะ อ่า x สอง y หนึ่ง x สองหน่วย y หนึ่งหน่วยนี่คือจุดยอดของพาราโบลา พาราโบลาเป็นพาราโบลาหงายใช่ไหมคะ เป็นพาราโบลาหงาย เพราะฉะนั้นรูปก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เป็นพาราโบลาหงาย นะคะรูปอาจจะไม่สวยมากนักนะคะแต่ว่าขอให้นักเรียนเข้าใจนะคะ กราฟนี้คือกราฟของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้า จุดตรงนี้คือจุด x เท่ากับสองสิ่งที่เราสนใจก็คือเมื่อ x เข้าใกล้สองทั้งทางซ้ายและทางขวา y จะเข้าใกล้อะไรนะคะเพราะฉะนั้นเราพิจารณาเมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้าย อ่า x เข้าใกล้สองทางซ้ายโยงไปดูสิคะว่า y จะเข้าใกล้อะไรคะ เข้าใกล้อะไรคะตรงนี้สูงหนึ่งก็คือเข้าใกล้หนึ่งนั่นเอง นะคะและเมื่อ x เข้าใกล้สองทางด้านขวา เช่นเดียวกัน y ก็เข้าใกล้อะไรเหมือนกันคะเข้าใกล้หนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าทางซ้ายและทางขวา ไม่ว่า x จะเข้าใกล้สองทางซ้ายหรือทางขวา y ก็จะเข้าใกล้หนึ่งเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราก็จะสรุปได้ว่า เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้สองทางด้านซ้ายและด้านขวา ค่าของ f(x มีค่าเข้าใกล้หนึ่งเพียงค่าเดียวนะคะ ในกรณีในกรณีนี้เราก็จะกล่าวว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x ซึ่งเท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้า เมื่อ x เข้าใกล้สองมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์อย่างไรคะ สัญลักษณ์ก็คือเขียนด้วยลิมิตของ f(x เมื่อ x เข้าใกล้สองมีค่าเท่ากับหนึ่งหรือ อาจจะแทนฟังก์ชัน f(x ลงไปเลยในสัญลักษณ์นะคะ นั่นก็คือลิมิตของ x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้า เมื่อ x เข้าใกล้สองมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะคะ